ในปีงบประมาณ 2564 สำนักงานกศน.ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับดำเนินการโครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบกศน.ให้สถาบันกศน.ภาคเหนือ เพื่อจัดประชุมชี้แจงแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงาน และนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน และจัดสรรให้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแห่งละ 100,000 บาท เพื่อพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบกศน.ในการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ จากภารกิจที่ได้รับมอบหมายดังกล่าว สถาบันกศน.ภาคเหนือได้จัดประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบกศน.เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2564 ณ หอประชุมร่มไทรสถาบันกศน.ภาคเหนือ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 66 คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมือง บรรณารักษ์ หรือผู้รับผิดชอบงานห้องสมุดประชาชนจังหวัดในเขตภาคเหนือ และคณะทำงานของสถาบันกศน.ภาคเหนือ ทั้งนี้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดทุกแห่งได้จัดทำแบบสำรวจข้อมูลพื้นฐานสำหรับใช้เป็นข้อมูลสภาพความต้องการก่อนดำเนินการพัฒนาตามโครงการ ส่วนภารกิจด้านการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 จึงสามารถลงพื้นที่นิเทศติดตามได้เพียง 6 จังหวัด คือ แม่ฮ่องสอน ลำพูน เชียงใหม่ ลำปาง พิจิตร และพิษณุโลก ส่วนจังหวัดที่เหลือ นิเทศโดยศึกษานิเทศและผู้ทำหน้าที่นิเทศของสำนักงานกศน.จังหวัด และได้ร่วมกันประชุมสรุปผลการนิเทศผ่านระบบออนไลน์ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2564 สำหรับพื้นที่ดำเนินงานนั้น ได้แก่ห้องสมุดประชาชนจังหวัด 15 แห่ง ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี 2 แห่ง คืออำเภอเมืองตาก และอำเภอเมืองลำพูน จากการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานพบว่า การดำเนินงานของห้องสมุดประชาชนทุกแห่ง เริ่มต้นจากทุนเดิมที่มีอยู่ทั้งด้านอาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ บุคลากร กิจกรรมการเรียนรู้ และการบริการต่างๆ ที่ห้องสมุดประชาชนแต่ละแห่งมีความพร้อมไม่เท่ากัน โดยเฉพาะด้านบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ส่วนใหญ่มีสภาพเก่าและชำรุด ดังนั้น ห้องสมุดประชาชนทุกแห่งจึงได้พัฒนาปรับปรุง เพื่อให้มีความพร้อมในการให้บริการต่างๆ เช่น การพัฒนาภูมิทัศน์ภายในและภายนอกห้องสมุด มีการจัดโซนบริการตามแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ เช่น Co-working Zone Learning Zone Relax Zone Activity Zone Computer Zone Multimedia Zone และ Coffee Zone เป็นต้น มีผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บริการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ ในภาพรวมของภาคเหนือ 17 จังหวัด มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากขึ้นไปร้อยละ 89.29
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นสมาชิกคนหนึ่งของห้องสมุดประชาชนจังหวัดลำปางค่ะ เป็นผู้เกษียณแล้วนะคะ ก็เลยมาสมัครเป็นสมาชิก รู้สึกชอบมากที่นี่มีนวนิยายให้อ่านสำหรับสวที่อยู่บ้าน <laughs> ก็จะมีความเพลิดเพลิน มาหานวนิยายจากที่นี่อ่านมีให้เลือกมากมาย แล้วก็มีบรรณารักษ์ที่ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องนวนิยายว่าจะอ่านเรื่องไหนแนวไหนยังไง สามารถให้คำแนะนำได้ดี มากๆนะคะ นอกจากนวนิยายแล้วก็มีหนังสือที่จะมี ให้ความรู้นะคะ ในด้านต่างๆ เป็นปกิณกะ เป็นท่องเที่ยวก็มีนะคะ แล้วก็เป็นศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชอบมากๆค่ะ บอกได้เลยว่าในฐานะของคนลำปางรู้สึกภูมิใจแล้วก็พึงพอใจสำหรับบริการที่นี่มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จคือ มีการจัดสรรงบประมาณและกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างชัดเจน ผู้บริหารสถานศึกษาและบรรณารักษ์เห็นความสำคัญและมีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน มีการกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนที่มีความเข้มแข็งและให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ประชาชนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา ให้ความสำคัญเข้าใช้บริการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ พื้นที่แห่งการเรียนรู้สร้างสรรค์ เรียนรู้ร่วมกันด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทันสมัยต่อยอดความต้องการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ปัญหาอุปสรรคที่พบได้แก่ งบประมาณที่ได้รับจัดสรรค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับภารกิจ และเป็นงบประมาณหมวดรายจ่ายอื่น ไม่สามารถนำไปใช้ในการจัดซื้อ จัดหาครุภัณฑ์ได้ ซึ่งภารกิจหลายประการจำเป็นต้องใช้ครุภัณฑ์ โดยเฉพาะโสตทัศนูปกรณ์ต่างๆ บรรณารักษ์มีการเปลี่ยนบ่อย เนื่องจากเป็นตำแหน่งจ้างเหมาบริการ ส่งผลให้การดำเนินงานไม่ต่อเนื่อง ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนลดลงอย่างต่อเนื่อง อาจเกิดจากลักษณะการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะพฤติกรรมการอ่านในยุคปัจจุบันที่นิยมอ่านผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวกง่ายและประหยัดเวลา ไม่ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตประจำวัน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลให้การให้บริการของห้องสมุดประชาชนจังหวัด มีความจำเป็นต้องปิดให้บริการเป็นการชั่วคราว เป็นบางช่วง ทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้ามาใช้บริการภายในห้องสมุดประชาชนได้ ข้อเสนอแนะต่อสำนักงานกศน. 1. ควรจัดสรรงบประมาณสนับสนุนในการพัฒนาปรับปรุงสถานที่ และจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับนำไปใช้ในศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบตามที่สำนักงานกศน.จังหวัดเสนอ 2. ควรสนับสนุนงบประมาณอย่างต่อเนื่อง เพื่อเห็นการพัฒนาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น 3. ควรสนับสนุนอัตราบรรณารักษ์ที่มีสถานะเป็นข้าราชการหรือพนักงานราชการ เพื่อให้การดำเนินงานมีความต่อเนื่อง 4. ควรจัดทำแนวทางการดำเนินงานให้ชัดเจนมากขึ้น รวมทั้งแบบสำรวจข้อมูลและแบบรายงานต่างๆ
สวัสดีค่ะนางจิตรพรเทวนาบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดลำปางนะคะความรู้สึกที่ได้รับเข้าร่วมโครงการ Co-Learning Space นะคะเรารู้สึกว่าห้องสมุดได้รับ การดูแลเป็นพิเศษทำให้ คนทำงานรู้สึกเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับบรรณารักษ์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะห้องสมุดมีการปรับปรุงทั้งโครงสร้างนะคะทั้งกายภาพนะคะแล้วก็ในเรื่องของการให้บริการนะคะได้รับการปรับปรุงทั้งภายนอกและภายในค่ะแล้วก็ได้แบ่งสรรงบประมาณนะคะ ในการจัดกิจกรรมนะคะทั้งออนไลน์แล้วก็ ทั้งในห้องสมุดแล้วก็มีการ จัดหา งบประมาณเพื่อจัดหาคอมพิวเตอร์เพื่อให้การค้นคว้าแก่สมาชิกนะคะแล้วก็การจัดกิจกรรมของเราห้องสมุดมีความเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะจากการได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก Co-Learning Space นะคะสมาชิกผู้รับบริการเข้ามาก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวเลยล่ะค่ะว่าห้องสมุดมีการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นที่พึงพอใจอย่างยิ่งสำหรับผู้รับบริการเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ